จับตาสองมหาอำนาจใหญ่ สหรัฐ จีน หลังทรัมป์เดินหน้าโทษจีน เรื่องโควิด สิบเก้า ยัน จีนต้องรับผิดชอบ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำสหรัฐ ยืนยันว่าจีนต้องรับผิดชอบกับความผิดพลาดที่ส่งผลให้เชื้อไวรัสโคโรนาแพร่ระบาดไปทั่วโลก สำนักข่าวต่างประเทศ รายงานจากกรุงวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แถลงเมื่อวันเสาร์เกี่ยวกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า โดยในช่วงหนึ่งของการแถลงยังคงเป็นการพุ่งเป้าไปที่จีน โดยผู้นำสหรัฐกล่าวว่าสถานการณ์ที่ทั่วโลกกำลังเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ คือผลจากการที่จีนไม่สามารถป้องกันเรื่องนี้ได้ และไม่อาจยับยั้งสิ่งที่เกิดขึ้น จนเป็นเรื่องบานปลาย ความผิดพลาดคือความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ตัวได้ และรัฐบาลปักกิ่งต้องรับผิดชอบ ขณะเดียวกัน ทรัมป์กล่าวถึงการที่จนในที่สุด จีนไม่เคยอนุญาตให้คณะทำงานของสหรัฐลงพื้นที่ร่วมกับองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ว่าเป็นเพราะอีกฝ่ายตระหนักดีว่ามีสิ่งเลวร้ายซุกซ่อนอยู่ และรู้สึกอับอายที่จะให้ชาวโลกได้รับรู้ ตอนนี้จีนอ้างว่ากำลังตรวจสอบ แต่สหรัฐก็กำลังตรวจสอบเช่นกัน ทั้งนี้ ทรัมป์ยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเป็นไปด้วยดีมาตลอด จนเกิดเรื่องนี้ที่รัฐบาลวอชิงตันยังคงเคลือบแคลงสงสัยว่า การที่เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อุบัติขึ้นบนโลก เป็นอุบัติเหตุหรือเจตนา โดยผู้นำสหรัฐยังคงกล่าวถึงรายงานของสื่อหลายแห่ง รวมถึง Fox News ว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่กำเนิดที่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในเมืองอู่ฮั่น ซึ่งเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโรคในจีนตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และมีการปรับเพิ่มตัวเลขผู้เสียชีวิตและผู้ป่วยอย่างมีนัยสำคัญเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทรัมป์กล่าวว่าเขาไม่เชื่อการวิเคราะห์ของรัฐบาลปักกิ่งว่าอัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ในจีนอยู่ที่เพียง ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ด้านนายเจ้าลี่เจียน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน ซึ่งเคยกล่าวว่ากองทัพสหรัฐนำเชื้อโรคมาปล่อยที่เมืองอู่ฮั่น ขอยืนกรานปฏิเสธคำกล่าวหาทั้งหมดของทรัมป์ ด้านไมค์ ปอมเปโอ รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศสหรัฐ กดดันจีนให้ความกระจ่าง หลังมีรายงานหลายชิ้นบ่งชี้ว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ต้นตอของโรคมีที่มาจากห้องปฏิบัติการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของสถาบันไวรัสวิทยาในเมืองอู่ฮั่น กลายเป็นชนวนขัดแย้งรอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีน ไมค์ ปอมเปโอ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ ให้ความเห็นในรายการข่าว Fox News ว่า สหรัฐทราบดีว่าไวรัสมีต้นกำเนิดอยู่ที่อู่ฮั่น และทราบว่าสถาบันไวรัสวิทยาอยู่ห่างจากตลาดค้าส่งสัตว์ป่าแค่ไม่กี่กิโลเมตร ยังมีอีกมากให้เรียนรู้ และรัฐบาลสหรัฐกำลังทำงานอย่างขันแข็งเพื่อหาคำตอบ และหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดคือจีนต้องให้ความร่วมมือด้วย การยอมให้โลกและนักวิทยาศาสตร์ของโลกได้รู้ความจริงว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และไวรัสเริ่มแพร่ระบาดได้อย่างไร ปอมเปโอบอกด้วยว่ามีคนที่ติดเชื้อจำนวนมากที่เคลื่อนไหว มีจำนวนมากเดินทางไปทั่วโลก ก่อนที่พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนจะยอมเปิดเผยว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลประชาธิปไตยไม่ทำกัน และนั่นเป็นสาเหตุแห่งความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการขาดความโปร่งใสที่สหรัฐต้องการคำชี้แจง ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ ถือเป็นท่าทีล่าสุดของฝั่งสหรัฐ หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุเมื่อวันพุธ สิบห้า เมษายน ว่าสหรัฐกำลังพยายามหาข้อสรุปให้ได้ว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ข้ามไปสู่มนุษย์โดยอุบัติเหตุ ในระหว่างการทดลองกับค้างคาวที่ห้องแลบแห่งนี้ แต่เขาจะไม่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เพราะเห็นว่าจะเป็นการไม่เหมาะสม แหล่งข่าวคนหนึ่งที่ทำงานที่ห้องแลบ และไม่อาจอดทนกับเรื่องนี้ได้อีกต่อไป เปิดเผยกับ Fox News ว่าหลังการระบาดถูกเปิดเผยบรรดาผู้นำจีนได้หันไปโทษ ตลาดค้าส่งอาหารทะเลหัวหนานในเมืองอู่ฮั่นที่มีสัตว์ป่านานาชนิด รวมทั้งสัตว์ที่เพาะพันธุ์ในฟาร์ม แต่ไม่มีค้างคาว ถูกนำมาขายเพื่อการบริโภค และหายนะที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน กลายเป็นการปกปิดที่แพงที่สุดตลอดกาลของรัฐบาล ห้องแลบที่อู่ฮั่นเป็นแห่งเดียวในจีน ที่มีการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดคือระดับ สี่ และต้องสงสัยในช่วงที่เหล่านักวิทยาศาสตร์กำลังหาข้อสรุปว่าไวรัสมรณะข้ามไปสู่มนุษย์ได้อย่างไร และแม้จะมีการยืนยันว่ามีคนติดเชื้อที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตลาดค้าส่งอาหารทะเล แต่ทางการจีนก็ยังคงปักหมุดที่ตลาดแห่งนี้ ด้านองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ยังระบุในเว็บไซต์ถึงความเป็นไปได้ที่ต้นตอการระบาดมาจากตลาดค้าส่ง เพราะผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นเจ้าของแผง ลูกจ้างในตลาด หรือไม่ก็ลูกค้า แต่นักวิทยาศาสตร์ที่วิเคราะห์หลักฐานจากพันธุกรรมบอกว่า ไวรัสอาจมาจากค้างคาวและข้ามสายพันธุ์ไปสู่มนุษย์ แต่ยังไม่มีหลักฐานที่แท้จริงว่ามันเริ่มต้นเมื่อไรและที่ไหน ขณะที่ทำเนียบเครมลิน ออกแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน สนทนาทางโทรศัพท์ กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ว่ารัสเซียมีความชื่นชมต่อการดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ และมีประสิทธิภาพของจีน ซึ่งสามารถทำให้สถานการณ์โรคระบาดภายในประเทศมีเสถียรภาพ ที่หมายถึงการสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ผู้นำจีนและผู้นำรัสเซียไม่ได้กล่าวพาดพิงประเทศหนึ่งประเทศใดโดยตรง แต่ใช้คำว่า ความพยายามต่อต้านและการกล่าวโทษ จีนล่าช้าในการแจ้งแต่เนิ่นๆ ให้ประชาคมโลก รับทราบ และเตรียมรับมือกับโรคระบาดอุบัติใหม่ คือความพยายามเชื่อมโยงการเมืองกับเรื่องสาธารณสุข มาดูท่าทีของจีนกันบ้าง จีนโปรโมททฤษฎีคบคิด สหรัฐโทษอู่ฮั่นต้นตอ ต้นตอของโรคยังเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบ ด้านจีนและสหรัฐก็ซัดกันนัว แม้ว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดมาหลายเดือนและแพร่ไปทั่วโลก ต้นตอไวรัสยังเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบ แต่ปรากฏว่าจีนและสหรัฐโทษกันไปมา จู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่ระดับโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีน เจ้าลี่เจียน ทวิตกระหึ่มโลกว่า อาจเป็นทหารสหรัฐที่นำเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าไปในอู่ฮั่น พร้อมโพสต์คลิปวิดีโอที่ดอกเตอร์โรเบิร์ต เรดฟิลด์ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐ ซี ดี ซี เข้าให้การต่อคณะกรรมาธิการในสภาว่าเหยื่อไข้หวัดใหญ่ในสหรัฐถูกตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังเสียชีวิต เป็นข้อมูลประกอบ แต่นั่นก็ไม่ใช่หลักฐาน ต่อมาเจ้าลี่เจียนยังซ้ำกล่าวหาสหรัฐอีกที ด้วยการทวีตลงบทความจากเว็บไซต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องโหมทฤษฎีคบคิด เก้าทับหนึ่งหนึ่ง ไม่ใช่นักการทูตสายโผงผางคนเดียวที่โยนคำถามไปที่สหรัฐทำนองว่าไวรัสมาจากไหนกันแน่ แต่โฆษกหญิงของกระทรวงที่นั่งเก้าอี้นี้มานานกว่าและคุ้นหน้ากว่าอย่างฮัวซุนอิงก็ยกคำพูดของผอ. ซี ดี ซี สหรัฐมาใช้แสดงให้เห็นว่าไวรัสไม่ได้มาจากอู่ฮั่นทั้งที่เขาไม่ได้บอกว่าเหยื่อไข้หวัดใหญ่ที่ตรวจพบโควิด สิบเก้า หลังเสียชีวิตนั้นพบเจอเมื่อไร action ของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนมีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้ามีคำพูดจากบิ๊กบิ๊กในสหรัฐแบบไม่เข้าหูจีนเช่นไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจงใจเรียกไวรัสอู่ฮั่นแทนที่จะเรียกชื่อใหม่ ส่วนโดนัลด์ทรัมป์พูดตรงๆว่าโรคระบาดเริ่มจากอู่ฮั่น และในขณะที่จีนป่าวประกาศการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอย่างการปิดเมืองกักคนไว้หลายล้านเพื่อสกัดไวรัส คือการช่วยซื้อเวลาให้โลกได้เตรียมตัวรับมือกับโรคระบาดแต่ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐโรเบิร์ตโอไบรอันวิจารณ์ตรงๆว่าเพราะจีนที่เป็นต้นตอไวรัสไม่โปร่งใสปกปิดโดยยกตัวอย่างการปิดปากหมอที่ออกมาเตือนภัยตั้งแต่แรกสุดท้ายทำให้โลกรับมือไวรัสตัวนี้ช้าไปสองเดือน น่าสังเกตว่าทีมเซ็นเซอร์แดนมังกรที่หูตาเป็นสับปะรดปล่อยให้ชาวสังคมออนไลน์ แพร่ทฤษฎีที่ว่าสหรัฐอยู่เบื้องหลังไวรัสกันต่อไป คลิปวิดีโอที่ผอ. ซี ดี ซี สหรัฐเข้าให้การต่อคณะกรรมาธิการในสหรัฐ เป็นหัวข้อที่ถูกค้นหามากที่สุด บนเว็บไซต์สังคมออนไลน์ เวยป๋อในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเซาท์ไชน่ามอร์นิ่งโพสต์รายงานว่า ชาวเวยป๋อถกกันเรื่องทวิตของเจ้ากว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านความเห็น ในทัศนะของนักวิชาการดาลี่หยางนักวิชาการรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยชิคาโกมองว่าโฆษกไม่ได้ทวีตเองโดยไม่มีอำนาจทำได้และเจตนาของจีนในการส่งเสริมทฤษฎีคบคิดเพื่อเบนความไม่พอใจในประเทศเรื่องการจัดการสถานการณ์ระบาดตั้งแต่แรก การโปรโมทคำถามต้นตอของเชื้อไวรัสส่วนทางกับที่กัวฝูผู้อำนวยการ ซี ดี ซี ของจีนพูดเมื่อเดือนมกราคมว่าขณะนี้เรารู้ว่าแหล่งที่มาไวรัสคือสัตว์ป่าขายในตลาดทะเลอู่ฮั่นแต่ความสงสัยเริ่มบังเกิดเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์เมื่อนายแพทย์จงหนานซานผู้เชี่ยวชาญโรคทางเดินหายใจแถวหน้าของจีน กล่าวว่าโควิด สิบเก้า โผล่ครั้งแรกในจีนก็จริงแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจากจีน กระนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังค้นหาผู้ติดเชื้อคนแรกไม่เจอ แต่คาดกันว่าไวรัสข้ามจากสัตว์สู่คนที่ตลาดอู่ฮั่นก่อนระบาดไปทั่วจีนและทั่วโลก ขณะที่องค์การอนามัยโลกระบุว่าเส้นทางไวรัสระหว่างคนกับสัตว์ยังไม่ชัดไม่มีใครรู้จักโควิด สิบเก้า กระทั่งมาเริ่มระบาดในอู่ฮั่นประเทศจีนเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การที่รัฐบาลทรัมป์ออกมาตอกย้ำว่าต้นกำเนิดไวรัสมาจากอู่ฮั่นประเทศจีนหรือเพราะจีนไม่โปร่งใส ทำให้โลกรับมือไม่ทัน และสวรีพับลิกัน ทอม คอตตอน พูดไปถึงขั้นว่าไวรัสโคโรนาหลุดจากห้องแลบเคมีชีวภาพในอู่ฮั่น ทั้งที่นักวิทยาศาสตร์ตีตกไปนานด้วยข้อมูลทางพันธุกรรมนั้น ในทัศนะของนักวิชาการหลายคนก็มองว่าเป็นกลยุทธ์เมืองเพื่อส่งสารไปยังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ และเพื่อลดกระแสวิจารณ์ที่รัฐบาลวอชิงตันโดนกระหน่ำว่าขยับตัวรับมือกับไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างอืดอาด ซืออินหง ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยในกรุงปักกิ่งมองว่าทวีตของเจ้าเป็นความเห็นส่วนตัวไม่มีน้ำหนักเท่ากับความเห็นขณะแถลงข่าวที่กระทรวง และการอ้างเช่นนี้มีแต่จะกลายเป็นเข้าทางสายเหี่ยวต้านจีนในสหรัฐ และเขาคิดว่าความสำคัญเร่งด่วนตอนนี้คือทั้งสองประเทศจะต้องยับยั้งการแพร่ระบาดและพยุงเศรษฐกิจมากกว่า